สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสนใจในตัวรถกระบะนะครับของเป้เพชรยนต์นะครับรถมือสองนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูนะครับ กระบะตัวเตี้ยตัวสูงนะครับ ผ่อนนะครับ 7,000 8,000 9,000 10,000มีให้ทุกสเต็ปทุกราคานะครับ เรียกว่าออกได้ทุกอาชีพฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ยิ่งเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการตำรวจนะครับต่างๆเนี่ยออกได้เลยนะรถทุกคันนะผมบอกเลยว่าคัดเกรดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กระบะนะครับมีสีขาวมีสีบรอนซ์มีสีดำนะครับรถทุกคันนะครับ บอกเลยว่าเช็คให้หมดแล้วแบบละเอียดนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ สภาพเดิม การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยครับสีเดิมสภาพเดิมนะครับ บอกก่อนนะครับว่าของเป้ทุกคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวเดี่ยวนะครับ Smart Cab 4ประตูนะครับ ตัวเตี้ยตัวสูงนะครับ ทุกคันการันตีให้เลยนะครับ ว่ารถสภาพเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ ไม่มีกลับสีนะครับ และก็นะครับรถที่มาที่ไปชัดเจนตรวจสอบได้เล่มนะครับ ซื้อสดโอนได้ 100%นะครับ บอกเลยว่ารถทุกคันการันตีเรื่องคุณภาพให้เลยครับ มาเดี๋ยววันนี้จะพาดูนะครับ บอกก่อนนะครับทุกคันนะครับ ดอกเบี้ยนะ ของเราเป็นทีแฟนนะครับ1ใน 3ของประเทศไทยนะครับ ได้ดอกเบี้ยนะครับ ถูกที่สุดแล้วนะครับ เราเป็นลูกค้าเกรดดีกู๊ดเกรดของทุกไฟแนนซ์นะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงศรีเกียรตินาคินนะครับ แล้วก็ธนชาตินะครับ ทุกแบงค์นะครับ เรามีหมดเลย Toyota Leasing นะครับอีซูซุมีให้ครบนะครับ ไฟแนนซ์ทุกไฟแนนซ์เราได้ดอกเบี้ยพิเศษที่สุดแล้วถูกที่สุดนะครับ ใครสนใจกระบะคันไหนนะครับ เตรียมแคปจอนะครับ แคปจอ แล้วก็ทักมาที่เบอร์ ID ด้านล่างได้เลยนะครับ เบอร์นะครับ 0947894848 นะครับ หรือ Line ID นะครับ ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ แอดไลน์มาได้เลย 24 ชั่วโมง โทรมาเลยไม่ต้องเกรงใจนะครับ คันแรกที่เห็นตรงหน้านะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Revo นะครับโฉมหน้าก่อน Minor Change นะครับ ตัวนี้นะครับเรียกว่าบางคนจะเรียกว่าหน้าจระเข้นะครับแต่ ถ้าผมก็ภาษาผมก็เรียกว่าโฉมก่อน Minor Change แล้วกัน เป็นรถนะครับ ปี 16 นะ สีขาวนะครับ ไฟหน้าตัวนี้จะได้มาเป็น multi-reflector นะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ ทะเบียน 4933 นะครับ รถคันนี้บอกก่อนว่าเป็นรถบ้านนะครับ คันนี้จะไม่ใช่รถหน่วยงานนะครับ ที่มาที่ไปชัดเจนก็บอกเลยว่าตรวจสอบได้นะครับ รถคันนี้เราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขับไปอีก 5,000 โลนะครับ ค่อยเปลี่ยนของเหลวอีกหนึ่งรอบนะครับ สีเดิมคือสีขาวนะครับ สภาพนะครับใต้ท้องนะครับเดิมๆนะครับ ใต้ท้องเดิม หูลากหูจูงอยู่ครบนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ไม่มีรอยกระแทกเลยใต้ท้องนะครับ สภาพเดิมนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้นะ คันนี้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็น 2.8 ตัว G ตัวท็อปนะครับ ตัว G ตัวท็อปก็คือนะครับ จะเป็นตัวที่มีออปชันเยอะสุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแอร์ เรื่องของพวกจอพร้อมกล้องนะครับอ่ะแม็กนะครับจะได้มาแม็กเป็นแม็กอัลลอยนะครับรีโวนะครับถ้าตัวนี้จะเป็นแม็กอัลลอยขอบ 17 นะครับคู่หน้าดิสเบรกนะครับ ปีกนกบนปีกนกล่างสภาพเดิมนะครับ ปีกนกบนปีกนกล่างสภาพเดิมนะครับอ่ะโช้คสปริงต่างๆ เรียกว่า ซับแรงกระแทกอย่างดีนะครับ ราคาเนี่ยที่อยู่หน้าสคบคือ499,000นะครับ แต่ว่านะครับตอนนี้ไม่ใช่นะครับ ราคามีการปรับลงมาแล้วนะครับ มีการปรับราคาลงมานะครับ เหลือ 400,000นะครับ 400,000 9ขอแพ้449,000นะครับถ้าจำไม่ผิดนะตัว 2.8 ตัว G นี้นะครับ449,000 ผ่อนงวดละประมาณ 8,000 บาทนะครับงวดละ 8,000 นะครับรายได้เป็น2เท่าของค่างวดนะครับรายได้ก็อยู่ประมาณนะครับประมาณนะ 16,000 17,000นะครับฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ แล้วก็พิเศษคือมีกล้องถอยกล้องหลังแบบนี้ให้นะครับมีกล้องถอยพร้อมจอด้านในแล้วก็เบรกดวงที่3ตรงนี้เลยนะครับ กันชนท้ายมีมาให้เดิมๆใสๆไม่ร้าวไม่แตกนะครับสภาพเดิมนะครับ ไฟเบรกก็เป็นหลอดไส้ฮาโลเจนแบบนี้เลยคมๆเดิมๆตัวนี้เป็น Prerunner แล้วนะครับ เป็น Prerunner นะครับสภาพใต้ท้องนะครับสภาพเดิมยางอะไหล่เนี่ยอยู่ครบเลยยางอะไหล่ดอกใหม่นะครับ ดอกใหม่ๆเลยนะครับโช้คต่างๆเรียกว่าเดิมไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มในแรงสิ้นนะครับ กระบะเดิมๆนะครับคันนี้ใครสนใจนะทักมาโทรมาได้เลยนะ นี่ครับรอยพวกสปอตเป็นอาร์ต่างๆเดิมโรงงานจากป้ายแดงเลยนะครับสภาพกริปนะครับบันไดข้างบันไดเหยียบนะครับคันนี้นะครับผมบอกก่อนว่าตัวชัสซีเนี่ยให้ดูนะครับมีโค้ดชัสซีบอกนะครับนี่879เห็นไหมครับ ตัวโค้ดนี้นะครับเอาไว้เวลาตรวจสอบเวลาจะซื้อรถเนี่ยเอาไปตรวจกันในสำเนานะครับในสำเนาจะต้องตรงกันนะครับกับตัวชัสซีนะถ้าไม่ตรงไม่เดิมห้ามซื้อเด็ดขาดนะครับคันนี้ก็ 449,000นะครับคันต่อไปนะคันนี้จะเป็นตัวเรียกว่าหัวเดียวนะครับเอาไปสายทำกินนะครับเอาไปใช้งานเอาไปหากินคันนี้บอกเลยว่ารถหาตังค์ชัดเจนนะครับ เป็นตู้แห้งนะครับตู้แห้ง cargo box นะและไมล์หลักหมื่นด้วยนะครับคันนี้นะ ผมลืมบอกว่าคันนี้ไมล์เท่าไหร่นะผมลืมบอกนะครับเดี๋ยวพาดูนิดนึงคันนี้ไมล์ 95,000 โลนะครับไมล์ 95,000 โลนะครับสภาพกริปเกรด A เลยนะครับส่วนหัวเดี่ยวคันนี้นะครับ กระจังหน้าเนี่ยเป็นสีดำดำด้านนะไฟหน้า multi นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะ6 speed นะครับ6 speed มีจอให้นะครับ touch screen ได้นะครับคันนี้เป้ เดี๋ยวแถมตัวเรื่องของกล้องให้นะครับ กล้องบันทึกหน้าหลังนะเพราะว่าตู้ทึบมันมองไม่เห็นข้างหลังใช่ไหมเดี๋ยวแถมให้เพราะมันจำเป็นนะครับก็ใครเอาคันนี้เดี๋ยวแถมให้เลยราคานะครับ 369,000นะครับซื้อสดได้จะไฟแนนซ์ได้นะครับก็โอนได้ 100% นะครับคันนี้จดเป็นบรรทุกนะครับแหนบเสริมมาเรียบร้อยแล้วนะครับรายละเอียดตัวรถนะสภาพเดิมๆแบบนี้ไมล์ให้ดูไมล์ครับไมล์ 78,000 โลนะครับไมล์ 78,000 โลและรถปี 19นะครับ รถเข้าสู่นอกนะเข้าอู่นอกนะผมจำได้คันนี้เคยสอบถามเรื่องประวัติไปแล้วนะครับลูกค้าโทรไปพอดีมีเบอร์แล้วก็โทรไปนะครับ เขาบอกรถคันนี้ก็คือไปวิ่งงานวิ่งของแห้งตู้แห้งนะครับสภาพรถเดิมๆนะครับรายละเอียดตู้พวกตู้นะสภาพเดิมเลยนะครับ นี่ครับเดิมๆสภาพสวยกริปนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ แล้วดูแหนบครับแหนบเนี่ยแหนบก็คือมีการดัดแปลงมาให้เรียบร้อยนะครับใส่แหนบมาแล้วนะครับ แหนบโช้คซับต่างๆมีมาให้ครบหมดแล้วนะครับก็เป็นตู้คาโกโกบักนี้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ เปิดให้ดู ปึ๊บ เปิดนะครับนี่ด้านในนะครับกว้างๆใหญ่ ตู้ประมาณ2เมตรนะครับ ตู้สูง2เมตรนะผมสูง185นะครับ ก็ ใกล้เคียงนะครับ ก็ประมาณ2เมตรนะครับ ก็ใส่ของบรรทุกของได้เยอะนะครับ จะไปวิ่งงวิ่งงานนะครับ บอกเลยคันนี้หาตังค์ได้เดือนละหลายหมื่นนะครับ และ ผมบอกนะ rate ผ่อนนะครับคันนี้งวดผ่อนอยู่แค่นะครับ งวดผ่อนอยู่แค่งวดละประมาณนะครับ ประมาณ 7,000 บาทนะครับ 7,000 7,000นะประมาณ 7,000นะแต่รถปีใหม่น่าจะไม่ถึงนะ 7,000 6,900 7,000 ประมาณนี้นะครับ บวกลบนะกรณีฟรีดาวน์นะครับ ถ้าฟรีดาวน์นะประมาณ 7,000นะครับ สภาพเดิมแบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจก็ทักมาตัวนี้เป็นเครื่อง 2.4 ตัว J นะครับ เกียร์ manual นะ แล้วก็จะมีนะครับคันนี้จะเป็น 4 ประตูนะครับโฉมหน้า Rocco นะครับโฉมหน้า Rocco แบบนี้ก็มีนะครับ มีสีขาว มีสีดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับ แต่เป็นเกียร์ออโต้โฉมหน้านะครับ ตัวหน้าโฉมหน้าจะเป็นหน้า Rocco หน้าหล่อแล้วหน้าโฉมไม่ได้ change นะครับ คันนี้ราคาอยู่ประมาณ 569,000นะครับ ผ่อนงวดประมาณ 11,000 บาทนะครับ ถ้าชอบแบบนี้สเปคนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีให้เป็นสีขาวนะสวยสวยๆแบบเรียกว่าเป็นสีที่หายากกว่าก็คือสีขาวนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเตี้ยนะครับ ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะหายากนะครับปกติ ตรงนี้จะเป็นหน้า Entry นะปกตินะครับ คันนี้โฉมหน้าเนี่ยจะได้เป็นโฉม Rocco เหมือนกันนะครับ มีการดัดแปลงหน้ามานะครับ คันนี้ไมล์รู้สึกว่าจะไมล์น้อยนะ120,000เอาไมล์กลางๆ120,000 459,000นะครับผ่อนงวดละ8,500นะครับ ประมาณ8,000นะ8,000ถึง8,500นะครับ ก็ดอกเบี้ยจะถูกหน่อยนะครับ ดอกเบี้ยนะครับ ถ้ารถกระบะ4ประตูเนี่ยดอกเบี้ยอยู่ประมาณ 2.99 นะครับ เริ่มต้น 48 งวด แต่ถ้าเป็นตัว Smart Cab นะครับ เนี่ยอย่าง Smart Cab นี้ดอกเบี้ยจะแพงกว่านะครับ เพราะว่ามันเอาไปบรรทุกใช้งานได้นะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 3.79 นะครับ ดอกเบี้ยจะห่างกันอยู่ประมาณเกือบบาทนะครับ เกือบบาท แบบนี้ราคาก็อยู่ประมาณ 400,000 บาทนะครับ 400,000 ผ่อนประมาณ 7,500 ถึง 8,000 บาทนะครับ ใครสนใจนะครับแบบนี้ทักมาโทรมาบอกไปเลย สเปคนี้บอกเลยว่ามีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ กระบะนะเอาไปใช้งานนะครับ สภาพเดิมเดิมๆส่วนใหญ่รถพวกนี้จะเป็นรถหน่วยงานนะครับ รถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ เช็คศูนย์อยู่แล้วนะครับ ก็เข้าศูนย์ตลอดเช็คระยะตลอดนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ แล้วก็จะมีตัว rare item คันหนึ่งก็คือ Rocco นะครับ Rocco นะครับ สีนี้สีบรอนซ์เงินนะสภาพคือเปียมากนะครับ คันนี้ไมล์รู้สึกว่าไมล์น้อยนะไมล์77,000โลนะครับ77,000โลนะครับโฉมหน้าคือไฟหน้า multi-reflector นะครับ มีคิ้วซุ้มล้อให้นะครับ คิ้วขนาด 5 นิ้วนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าโครเมียมนะครับ คันนี้ได้มาเป็นเบาะหนังแอลโต้นะครับ แล้วก็จะมีsport bar มาให้นะครับ หรือนะครับถ้าซื้อสเปคนี้แบบนี้นะครับ เอาไปแต่งเองประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ได้สเปคแบบเหมือน Rocco เลยนะครับ แค่ไม่แท้เองแค่นั้นเองนะครับ แม็กก็เป็นสีดำยางสีดำนะจะออกดุๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ราคา 499,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์ได้นะ Rocco ก็ยอดจัดก็ได้เยอะนะครับ ถ้าปีนี้นะ เป็นรถปี 18.19 นะครับ ทะเบียน 9892 นะครับ รายละเอียดตัวรถสวยๆเดิมๆนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ คันนี้มี sport bar มาให้เป็นสีเทาดำนะครับ แล้วก็ด้านท้ายในกันชนท้ายจะไม่เหมือนใครนะครับ ตัวนี้โลโก้ Rocco อยู่ชัดเจนนะครับ คันนี้ราคา 499,000 ผ่อนงวดละประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับ 9,000 กว่าบาทนะ ใครสนใจก็ทักมาโทรมาบอกเป้ได้เลยนะครับ จริงๆแล้วเราไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เรามีนะครับรถตู้ก็มีหมดนะมีนะ แต่ว่าเราแค่ทำแยกช่องไว้ให้นะครับ เป้รถตู้ก็มีนะครับ เป้วีออสเป้อันติสนะครับ มีทุกค่าย รถทุกแบรนด์มีหมดนะครับ คันนี้ 5182 คันนี้ทะเบียนก็สวยนะครับ ไมล์60,000นะ คันนี้รู้สึกว่าสเปคนี้สภาพนี้เพิ่งเข้านะครับ เพิ่งจะล้างเฉยๆนะครับ คันนี้เป็น 2.4 ตัว E นะครับ Prerunner 2.4 นะครับ ราคา 559,000 งวดละนะครับ11,000ประมาณงวดละ 1,500 บาทนะครับ ฟรีดาวน์งวดละ 1,500 บาทนะครับโฉมหน้าโฉมตานะครับ ก็เป็นโฉมหน้า Rocco กระจังหน้าก็เป็นสีดำเงา piano black ลายถักรังผึ้งแบบนี้เลยนะครับ ของรีโวเนี่ยที่เป็นรถที่เราขายเยอะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเครื่องนะครับ เครื่องมันอึดถึกทน แล้วก็เป็นรถหน่วยงานที่เขาเอาไปใช้งาน ก็คือเครื่องมันอึดแล้วก็ ค่าบริการค่า service มันถูกนะครับ นี่คือข้อดีเลยนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ออปชั่นนะครับ ให้มาก็คุ้มกว่าค่ายบางค่ายนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ ตลาดของในไทยนะใช้นิยมใช้กันเยอะนะครับ ตัวนี้ก็ 559,000นะครับ มีสีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับ เป็นสีขาวนะครับ สเปคเดียวกันเลยนะครับ สเปคเดียวกันนะ แต่ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ ยังโสดยังว่างนะ ทะเบียนนี้นะครับ 7160 นะครับ บอกเลยว่ารายได้นะขอประมาณสัก20,000นะครับ เพราะงวดผ่อนมันอยู่ประมาณ10,000นะหมื่นงวดละหมื่นนะครับ ถ้าฟรีดาวน์นะครับ แต่ถ้ามีดาวน์ก็ถูกลงนะครับ รายได้ประมาณ 20,000ออกได้เลยนะครับ โฉมหน้าโฉมตานะครับ นี่ไฟหน้า multi กระจังหน้าเดิมๆครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเลย ตรงนี้นะครับรายละเอียดตัวรถนะ สีดำเงา piano black นะครับ โลโก้ของ Toyota นะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีกลับสี ไม่มีตัดต่อตัวรถนะครับ การันตีให้เลยนะครับ เรามีมาตรฐานการขายอยู่แล้วนะครับ ซื้อรถกับเราสบายใจได้นะครับ ผมมีบริการนะครับ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านด้วยนะครับเราซื้อสดได้เลยนะครับ อยากได้รถซื้อสดมาเลยนะครับ ซื้อสดไวสุดนะครับ ได้รถไวสุดด้วยนะ ผมบอกเลยว่าคันนี้พร้อมมาแล้วพร้อมขายนะครับ ซื้อสดเนี่ยเอาไปร้านสปานิดนึงเก็บงานให้ วันเดียวรับรถได้เลยนะครับ หรือจัดไฟแนนซ์นะครับ ถ้ามีเครดิตนะ พนักงานบริษัทอย่างเงี้ยครับ พนักงานราชการนะครับตำรวจต่างๆทหารนะครับ รายได้นะครับ2เท่า2เท่าของค่างวดหรือประมาณ 20,000 ขึ้นไปนะครับ มีเครดิตผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่นะครับแล้วผ่อนเกินปีอย่างเงี้ยหรือ 6 เดือนขึ้นไปครับ บอกเลยอนุมัติได้ภาย1ชั่วโมงนะครับ รับรถได้เลยนะครับ ตัวนี้สีเดิมๆสภาพเดิมนะครับ นี่ครับสีเดิม ดูก็รู้ว่าสภาพนี้คือสีเดิมนะ มีล้างสปามาเฉยนะครับ แล้วแม็กอัลลอยขอบ17นะครับ ยางใหม่ๆนะครับ สภาพกริบเลย ดอกยางยังแข็งอยู่ เอ้ยยังนิ่มๆนะครับ ไม่แข็งนะ ใช้ได้ปกตินะครับ ปีกนกสภาพเดิมนะครับ ปีกนกเดิมๆซุ้มล้อโป่งล้อสภาพสวยเลยนะครับ ขอบ 17 นะครับ ยางนี้บอกเลยว่ายางนี้ก็เป็นยางที่หนานุ่มนะครับ ทางใกล้ก็ได้ทางใกล้ทางไกลไม่ใช่ปัญหานะครับ แล้วก็ทางเรียบได้ทางภูเขาได้กระจกไฟฟ้า คันนี้ข้อดีคือกระจกนะครับ เช็คแล้วเดิมรอบคันนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ นี่เดิมแท้นะครับ เดิมแท้โรงงานเดิมหมดนะครับ ฟิล์ม 40 ติดมาแล้วนะครับ รอบคันเดิมๆนะครับ นี่เดิมแท้โรงงานสภาพเหมือนป้ายแดงนะครับ แต่ราคานะครับถูกกว่าป้ายแดงไปเลย 50% นะครับคันนี้จากป้ายแดงเนี่ย900,000 กว่าเกือบล้านนะครับ ถ้าผ่อนก็เป็นล้านนะ วันนี้เหลือแค่นะครับ 569,000 บาทนะครับ 569,000 บาท คันอันนี้คือผมได้ให้ของแถมเลยนะเซ็นเซอร์ถอยกล้องนะครับกล้องหลังไม่มีเดี๋ยวแถมให้นะครับกล้องหน้าไม่มีเดี๋ยวแถมให้นะครับก็เอาไปคุ้มๆนะครับ แล้วก็บริการฉุกเฉินเป้ก็แถมให้ด้วยนะครับ ใต้ท้องสภาพซุ้มล้อต่างๆเนี่ยเดิมเลยยางอะไหล่นะครับลูกมงลูกหมากนะครับ ดูแลรักษาง่ายๆนะครับ บอกเลยว่าซื้อกับเป้นะก็แถมการดูแลให้ด้วยนะครับ ซื้อไปนะครับ บอกเลยมีคนดูแลให้นะครับ ถึงไหนถึงกันเนาะก็ ดูแลให้ถึงที่สุดนะครับแม็กไลเนอร์สภาพเดิมๆใหม่ๆเอี่ยมๆแบบนี้นะครับ รางลงรางน้ำสวยๆเดิมๆนะครับ ไม่ร้าวไม่แตกสเปคนี้บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ สภาพเดิมแบบนี้นะครับ หากระบะดีๆเดิมๆนะครับ ไว้ใจได้นะครับ บอกเลยว่าโทรหาเป้ได้เลย 0947894848 นะครับ ดูแลเคสให้นะครับ บอกเลยว่าได้รถสวยๆไปใช้แน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีแถมอีกนิดนึงก็จะเป็นพวกMU-X นะครับ คันนี้รู้สึกว่าน่าจะขายไปแล้ว ถ้ายังไม่ขายเดี๋ยวดูให้นะครับ เหมือนจะขายไปแล้วนะคันนี้ไม่ยุ่งดีกว่านะครับ MU-X นะครับ ตัวรถ7ที่นั่งก็มีนะครับนี่เครื่อง 3,000 แบบนี้เลย แม็กนะครับ แต่งทรงล้อมาเรียบร้อยนะครับคันนี้รู้สึกว่านะครับ รู้สึกว่านะจะเป็นรถเทิร์นนะ ราคา 399,000 บาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่เพลงนี้ก็รถนะครับคันนี้ผมลอง test ได้หมดแล้วนะครับ ก็ขับได้ปกติขับดีอยู่นะครับ คันนี้ก็น่าสนใจใครชอบนะครับ กระบะคันไหนนะครับ ทักมาหาเป้ได้เลยนะครับ อยากดูรถอยากได้รถนะครับ ลอง test ได้ลองขับนะถูกใจค่อยจองนะครับ หรือถ้าชอบรีวิวนะครับ ที่ผมรีวิวให้ดูนะครับ ถ้าไว้ใจเป้เนาะก็ โทรมาแล้วก็จองได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0947894848 นะครับรถสวยๆสภาพดีๆครับ ที่เป้เพชรยนต์นะครับรถมือ 2 กระบะมือ2นะครับคัดเกรดเท่านั้นนะครับ อยากได้กระบะคันไหนทักมาโทรมานะครับ เป้ดูแลให้นะครับ วันนี้เป้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ดูไลน์นี้มาจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป้ด้วยนะครับ วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนกับโปรนะครับ บัตรเติมน้ำมัน 500 บาทนะครับ แล้วก็พวกกล้องหน้ากล้องหลังผมเป้แถมให้คิดคนศาสตร์เป้แถมให้นะครับอยากได้รถทักมาโทรมา วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ